สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็ กำลัง พา คุณลุงนะครับ ทีมงาน ทุ่งดำ ครับตัดหญ้าทำสวน นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่นะครับก็ จะปลูกต้นฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจร นี่นะครับ วันนี้ก็ได้นำต้นฟ้าทลายโจรมาจำนวน 1,000 ต้นนะครับ อันนี้ก็จะปลูกเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่า คลังยานะครับคลังยา บริเวณร้านกาแฟกกอกนะครับ นี่นะครับคลังยาเขาเรียกว่า ปลูกไว้นะครับช่วงนี้ 1,000 ต้น
ปลูกเป็นแนวนี้เลยเหรอ
เป็นแนวนี้เลยสาม เอา2ล็อก3ล็อกก็ได้ตัดหญ้าจะได้สะดวก <coughs> พอเวลาระวางสายน้ำก็เป็นแถวไปเลย ฟ้าทลายโจรนี้อายุเก็บเกี่ยวนี่14 สัปดาห์นะครับ14 สัปดาห์ก็ประมาณ 3-4 เดือนเนาะน้องนิวเนาะ นี่นะครับมาคุมงานพอดีเลยนะครับ โอ้โหชุด สุดยอดมากเลยนะชุดอะไรกันเนี่ย <laughs> รองเท้านะครับรองเท้าโอ้โหนี่กันนางฟ้า <laughs> ทรงผมนี่แบบ ประมาณ7 สี
สองสี
<laughs> สีสองสีเหรอ
โอ้บาป
นี่นะครับ
แต่ขุดแบบนี้มันก็ง่ายเนาะลุงเนาะ
ขุดง่ายมันเป็น
แต่ว่าถ้าเอานี่จกปุ๊บจกปุ๊บหมดเนาะไม่ต้องไป
แต่มันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันสวยหลุมมันสวย
โอ้
<coughs> เอานี่ ขุดลงไปและรากยางมันก็ ไม่แตกมาก นี่ ขุดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
เอาแถวละกี่ต้น
ก็ขึ้นไปตามระดับสายน้ำเรานี่แหละ
ขากล้องอยู่ในร้านไอ้ตังให้บุ๊กออกมาทำไมบุ๊กมันไม่หยิบมาด้วย
ลืมบ่
เชือกนี้แล้ว
ชุดเชือกบ่ ชุดเชือกแล้วก็ชุดเชือกเนาะ มาช่วยกันปลูกฟ้าทลายโจร กันนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้แล้วก็ จะนำส่งนะครับ ใบสด นะครับช่วง14 สัปดาห์นี้เราก็จะ เก็บใบสดช่วงที่กำลังเริ่มออกดอกนะครับ เก็บใบสดนี่ก็จะส่งไปที่ เขาเรียกว่าเภสัชนะครับ เพื่อให้เขาไปทำ ยาฟ้าทลายโจรออกมานะครับ เรานี่ก็เป็นฝ่าย ลงพื้นที่นะครับปลูกให้อย่างเดียว นะครับ ปลูกให้อย่างเดียวก็จะให้ คนที่มีความรู้นะครับในเรื่องของการ เอาฟ้าทลายโจรนี่ไปตากแห้งแล้วก็สกัด ทำเป็นผงยา ออกมานะครับ ส่วนสรรพคุณด้านไหนเราก็เข้าไปดูได้นะครับเนาะ ฟ้าทลายโจรยิ่งช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดนะครับ ฟ้าทลายโจรก็น่าจะขาดแคลนนะครับแล้วก็ปลูกเอาไว้นะครับ นี่ก็มี มาช่วยกันปลูก 3-4 คนนะครับ <coughs> ท่านไหนที่ หาซื้อนะครับ ฟ้าทลายโจรแบบแคปซูลไม่ได้นะครับก็ สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ หรือว่าจะเป็น กระชายขาวสกัด ที่เป็นแคปซูลออกมาแล้ว ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับช่วงนี้ นะครับกระชายขาวสกัดที่เป็นแคปซูลนะครับ รับประทานง่ายนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็เป็นการ สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ ของสวนยางนะครับในร่องยาง ก็ปลูก ฟ้าทลายโจรซึ่งฟ้าทลายโจรนี้เขาจะชอบแดดลำไรนะครับ แดดประมาณ 50% นะครับ ถ้าแดดจัดๆนี่ก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ แดดจัดๆนี่ไม่ค่อยเจริญเติบโต สองล็อกนี้จะเป็นฟ้าทลายโจร นะครับห่างกันก็ประมาณสัก50 เซนนะครับปลูกระยะห่างประมาณ 50-60 เซนนะครับ การปลูกก็ใช้เชือกนะครับ ในการ เล็งระยะนะครับ เล็งระยะนี้ก็ทำให้สะดวกต่อการจัดการเรื่องของกำจัดวัชพืช นะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับตัดหญ้าอย่างนี้นะครับ เป็นแถวเป็นแนว นะครับ เวลาเราเข้าไปดูแลก็จะสะดวก นี่นะครับมันก็จะเป็นแถวเป็นแนว สวยงามนะครับ ร่องยางนี่ห่างกันประมาณสัก7 เมตร เราก็จะปลูกฟ้าทลายโจรสัก3 แถวนะครับ3 แถวเวลาตัดหญ้าก็จะได้ สะดวกแล้วก็ไม่เปลืองไม่สิ้นเปลืองพื้นที่มากนะครับ อีกอย่างเราปลูกฟ้าทะลายโจรไว้นี่ก็จะเป็นการ ควบคุมวัชพืชไปในตัวด้วยนะครับ ส่วนร่องนี้ก็3ร่องฝั่งทางนี้ก็จะเป็น กาแฟนะครับเนี่ย ต้นกาแฟก็เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับนี่เนาะ เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วต้นกาแฟ แถวนี้ก็จะเป็นกาแฟทั้งหมด3แถวนะครับ ปลูกวันที่9กรกฎาคมก็ ผ่านไป1เดือนแล้ว ก็ต้นก็แทงยอดขึ้นมา 2-3 ยอดแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับ พอดีเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนตก ทำให้ดินชุ่มพอดีเลย นี่ก็คุณลุง2คนก็ มา ปลูก ต้นฟ้าทลายโจร น่าจะให้เรียบร้อยวันนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ว่าฟ้าทลายโจร และต้นกาแฟเนี่ย เจริญเติบโตไปถึงไหน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีช่วง ทำให้ดูช่วงปลูก ช่วงการดูแล ช่วงการเก็บเกี่ยวนะครับ ให้เรารับชมทาง ช่อง YouTube ช่องกาแฟกกอก นะครับ เพื่อให้เราได้รับ สาระและความรู้นะครับในเรื่องของการปลูกท่านไหนที่สนใจเอาไปเป็น อาชีพ ก็สามารถทำได้ นะครับเข้าไปดูได้ใน หลายๆช่องทางนะครับในเรื่องของการวิธีการปลูกฟ้าทลายโจรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ